เอียหนึ่งดอกมันคอมเมนต์เนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงคือหมูเลี้ยงคือหมานี่ว่าสั่นพี่น้องเอ้ยคอยฮักก็คือพ่อคอมเมนต์มัน มันเว่าสักข่อยเมื่อวาน
เอาใจจะว่าจะนี่แหละพี่น้องคอมเมนต์แบบบ่เป็นตาเว้า
อ่า บัดเลี้ยงหมาผัดเลี้ยงดีกินดีอยู่ดีบัดเลี้ยงลูกบัดเลี้ยงคือหมูคือหมาว่าสั่น
อ่าเจ้า
มันเว้า
ที่ละพี่น้องเคยเบิ่งเอารถคอมเมนต์แบบ
อืม
บ่เป็น
กูเห็นมึงเอาไข่เลี้ยงลูกมึงนี่จนลูกมึงหาปีหกปีเจ็ดปีแล้วว่าสันอ่า บัดมาผัดซื้อแต่แนวดีๆให้มันกินว่าสันมันก็กินน้ำกันหะแหละคนเฮาหมากินดีคนกินดีน้ำกันหะแหละลูกกูก็กินดีเด้ล่ะ ไข่มันเป็นหยังล่ะมันมีประโยชน์ ไข่มันมีประโยชน์สุหูบอ กะเด็กน้อยมันกินแนวนั้นสุบเห็นบอกผิวพรรณมันนวลอยู่หั่นน่ะหรือหรือว่าตาบอดหรือแนมบ่เห็น
ไม่เพื่อสุขภาพ คุณหมอว่าแข็งแรงบ่ได้ขาดสารอาหารเด้อน้องมา
สุเห็นพอว่าผิวพรรณมันนวลน่ะย้อนหยังหูบ่ย้อนไข่ล่ะค่ะย้อนกินนมดีล่ะค่ะ กินนมกินไข่ กินไข่กินนมอะกินมาม่านั่นเห็นบอกผิวมันนวลอยู่น่ะ <laughs> ต้องพะไง <laughs> จะเจ้าจะจะเจ้าคือว่ามันคุกคะมึงได้ละผิวพรรณมันนะแน่ๆไม่ใช่คนตาบอดนะตัวอืมคือลิงค่ะว่าคือคือแล้วลิงกับลิงงามเนาะมันลิงกี่ไร่
โอ้ยคนกับพัฒนาการมาจากลิงนี่แหละ
อ่า มันบ่เข้าใจดอกมันหมูดอก
เผ่าพันธุ์เราอะไร
ไม่อยากว่าให้แล้วเออตาย
คนมันอยากเว่าให้กันพี่น้อง
ว่าเขาเว่านวด
ถ้าเกิดว่าคอยจะถามเราขึ้นนะผู้พิมพ์หานันว่าเราแม่เจ้าเลี้ยงเจ้าจังไรล่ะเปรียบเทียบไป
โอ้ยแม่เพิ่นเลี้ยงปลาแซลมอน เลี้ยงปูอลาสก้า
เออ
อ่า เลี้ยงหูฉลาม
อืม
อ่า เลี้ยงปลาหมึก เลี้ยงกุ้ง
อันนี้ผู้คอยบ่ได้ด่าแล้วผู้คอยถามคือกันเนาะงามข่อยอีหลีอันนั้นก็โพ่นหน้าคักอีหลี เดี๋ยวกำลังถ่ายคลิปอยู่ อืมงามนั่นกับบ้านเขาเจ้าคนบ้านเขาเจ้าโมเมนมีพักกันเก็บกินได้เหมือนกัน ไม่รู้ให้มันเฮ็ดไตเบียร์อืมอามอนเห็นอันนี้ก็อดบ่ได้แล้วพี่อืมโอ้ยกล้องเพิ่นมาเหลี่ยมมาแล้วยังหาเก็บ
การ
ลายให้เงินอ้ากินครับตำบักหุ่ง
แล้วก็
อืมโชว์กัน
มากระทินนี่เบิ่งเลยพี่น้องแถวนี้ห้ามเข้าท่านี้ก็เขาก็ดำนาเนาะพี่น้อง
อ่าเสียงหน้านี่ขึ้นกูแล้วอะ
ก็จะเป็นบ้านตรงนี้น่าจะไม่ใช่เถียงนาละน่าจะเป็นบ้านอยู่
บ้าน
เหมาะ อยู่กับไฮกับนาเนาะพี่น้องก่อนทงไฮทงนาอ้าวบรรยากาศแถวนี้อย่างงามเลยเว้ย
ยังงามเลยอ่ะ
สวยมากเลยค่ะทุกคน
โอ้ยอยากมานั่งกินข้าวแถวตรงหน้าอยากกินเนาะ
อืม
พี่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บอยู่ได้กินขี้ตม ได้กินขี้ตม
อืมโอ้ยขาดอีดีเลย
อืม ชาวไร่ชาวนา
แล้วนี่เห็นบอกเพิ่นเพิ่นจะได้เห็นหน้าเพิ่นที่เด็ดเอาเฮ็ดจังบ้านปุย
หวานปุ๋ย
อ่ามันบ่งามสิไปไสเนาะ
อืม
อ่า
วิถีชีวิต
ที่ชีวิตวันนอกเฮา
อืม
ให้พี่น้องคิดฮอดบ้าน
เอทางในก็งาม
ฮอดน่ะเห็นบ่
เขาแซมเขา
เออ
แซมเขา
โอ้ยขากอีเดียก็สวรรค์เนาะ
แซมเขาอืม
สุดยอดสุดยอด
โอ้ขวดละสะอ่อน
งามมาก
อืม
เบิ่งบักฮุ่งบัดนี้บักฮุ่งสิดกปานใดพี่น้องเบิ่ง
อืม ไปนำกันนะ
อ่าเบิ่งซื่อๆแล้วเขาบ่ได้ขโมยของเพิ่นเด้อ
โอ้ยสะบงหูข้อยก็ซื้อได้อยู่ดอกหน่วยห้าบาทสิบบาท
เออให้เบิ่งซื่อๆให้เบิ่งความงามก่อนน่ะว่านั่นน่ะโอ้ดกขนาดเพิ่นปลูกได้เนาะปลูก10ต้นก็ตาย10ต้นอืมว่าน่ะ
ไปพี่น้องเอ้าสำหรับคลิปนี้กับวันนี้มีหยังหลายพอดีพากันนะออกมาข้างนอกแล้วก็รับลูกแล้วก็พากันมาหาเลาะเล่นเลยพี่น้องค่ะ ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ.